จังขอบคุณครับ น้องสุสุภาพิษใช่ไหมใช่โอโรน่ารักมาก อร่อยจริงเหรอ โอโรแปลว่าน่ารักแล้วล่ะ ทุกคนไม่แต่งหน้าแต่ก็น่ารักนะ ชมเก่งมาก สวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณโบ คิดถึงอะดิ <laughs> มาโจเมจังเอ้ยชมเฉย นี่ทุกคน มากก็เซนคิดถึงเด็กจังไม่มีคู่หยอกเนี่ย <laughs> พี่สนิทกับใครในค่ายเหรอคะถ้าเอาจริงๆถ้าให้สนิทจริงๆก็จะมี ที่อยู่ด้วยกันนะคะก็มีได มีตอนนี้มีพี่มีนแล้วก็มีคุณแป้งนะคะคุณแป้งก็จะแบบ ก็สนิทนั่นแหละใช่แต่ว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ เมื่อก่อนตัวติดกันมาก กับคุณแป้งคือจะตัวติดกันเลยนะคะเมื่อก่อน มีคนหน้าเหมือนพี่มากๆเลยเหมือนแฟนใช่พี่เห็นแล้วค่ะพี่ว่าไม่ไรไรครับ อ้าว พี่มีน อะไรกันครับเนี่ย <laughs> เจอกับฉันวันพรุ่งนี้ทุกคนอย่าลืมไปฟังนะคะแต่ว่าเบบี้อ่ะเปิดเพิ่งเปิดช่องใหม่อ่ะ อันนี้แบบทุกคนฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวจะลง cover เรื่อยๆนะแล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งที่เบบี้จะ cover ลงก็คือใส่ไม่รักเด็กตายเธอก็เป็นคนตายใส่แค่ลืมกันง่ายสัญญา เอาไว้โยเครงไม่เหมือนแต่ก่อนแรงไรเชื่อได้ตอนแรกคิดว่าจะไม่ไลฟ์ไงคุณชอมเพราะว่าแบบยอดถั่วไม่ถึงไม่ต้องแล้วกีตาร์ เอออาบน้ำนอนเลยจบ ไม่ไปแล้ว น้องลืมแล้วไหมวันส่งตายายแรกงานเดือนสิบ อะไรนะเอออะไรแล้วว่าเมื่อกี้ <laughs> ถึงไหนแล้วอ่ะคุณทอม คืออย่างนี้นะคือตอนแรกอ่ะคือแบบจะไม่ได้มาไลฟ์แล้วเพราะว่าคิดว่ายอดถั่วจะไม่ถึงแล้วก็สุดท้ายอ่ะมาวันสุดท้ายอ่ะก็เลยมีคนมาช่วยเปย์บี้นะคะเปย์หนักมากแล้วทีเนี้ยยอดถั่วก็เลยถึง วันสุดท้ายยอดได้สามสามสามหมื่นสามหมื่น สามหมื่นกว่าเพราะว่าตอนแรกอ่ะเบบี้อ่ะมียอดถั่วอยู่แค่ หมื่นกว่าคิดก่อนคิดไม่ออก <laughs> เบบี้สนิทกับใครที่สุดในค่ายครับสนิทกับไดค่ะน่าจะไดเดือนนี้กี่ถั่วเท่าเดิมเลยครับคุณทอมประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ค่ะแล้วก็ต้องรวมกับยอดดาวน์โหลดด้วยไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะเดือนนี้ อุ้ย <laughs> สามหมื่นกว่านี่เอาถั่วไปทำอะไรบ้างก็แบบเอาไปเอ่อตำตำนะคะตำถั่วแล้วก็แบบเอาไปใส่ส้มตำ นะคะแล้วก็เออเอาไปกินเล่นแล้วก็ดูหนังก็ต้องกินถั่วใช่ สบายสบาย <sighs> เก่งเก่ง เก่งแล้วหนึ่ง สี่สิบห้านาทีลูกสาวเจาะเลือดแล้วสู้ๆนะน้องมะนาว เปล่านะ <laughs> ก็ถามว่าหนูว่าเอาถั่วไปทำอะไร โอ้โห พี่น่ารักจังครับ ขอบคุณครับ ค่าตัวนางเอกไปนั่งเล่น เอ็ม วี เพลง cover เท่าไหร่นี้ก็จะแบบประมาณว่าไม่แพงหรอกคุณบุ๊ก มาคุยกันได้นะ ชื่อสวยจังค่ะ พี่แน็กสวัสดีครับ ไอ้เจ๊ วันก่อนพี่แน็กก็มาช่วยเรานะ พี่โฟนกับพี่บีมไปไหนครับพี่เบบี้วันก่อนนะวันก่อนไม่ใช่วันก่อน <laughs> เมื่อวานนะพี่โฟนกับพี่บีมเนี่ยไปถ่าย เอ็ม วี กับเจ้นะคะทุกคน อีหยังอ่ะพี่แน็ก <laughs> รีบมาไลฟ์เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีงานติดกันอีก เดี๋ยวจะไม่ว่างมาไลฟ์อีกนะคะ ดูแล้วเข้าฉาก เอ็ม วี น่าจะหลักพันขึ้นนะครับโอ้โหแน่นอนครับ ระดับนี้แล้วต้อง หลักสิบ <laughs> แพงแพงแพงคิดแพงหน่อย โทรหาพี่บุ๊กหน่อยค่ะ โอ้โหไม่กล้าโทรเลยทุกคน ไม่โทรไม่โทรไม่เอาเดี๋ยวกวนเพราะมากแค่เข้าปากชาวบ้านก็แค่ห้าร้อยหกร้อยเองครับอืมส่วนมากแค่เข้าปากชาวบ้านก็ใช่ใช่ใช่ อะไรวะพี่ <laughs> พี่พูดเรื่องอะไรเนี่ยงงมากพี่เบบี้ลง YouTube หน่อยค่ะหนูรอนะได้เดี๋ยวจะลงเอ่อ คิว แอนด์ เอ ก่อนหรือว่าลงอะไรก่อนดีวะ จะมีมา cover เพลง ใส่ไม่รักเด็กตายนะคะใครใครชอบฟังบ้างไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เบบี้ชอบเพลงนี้ก็เลยจะมาจะมา cover เพลงใส่ไม่รักเด็กตายแล้ว เบบี้อายุยี่สิบปีปีนี้ค่ะปีนี้จะเข้าอายุยี่สิบแล้วแต่ว่าตอนนี้อายุสิบเก้าแล้วก็ปีนี้ก็จะเข้ายี่สิบใช่อืม นะฮะ บอกรักพี่บุ๊คหน่อยค่ะ ไม่ได้หรอกก็ มีอะไรแลกเปลี่ยนนิดนึงใครอยากฟังก็ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนนิดนึงใช่ปะ หลักล้านไปเลยค่ะนางเอก เอ็ม วี โอ้แพงมากพี่เจนค่าตัวยังไม่ถึงหลักล้านเลยนะ เลยว่าชอบแรงนี่ใช่ไม่รักเด็กตายเด็กตายค่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่รักเด็กตายค่ะเด็กเด็กตาย พี่จะลงเพลงไหนก่อนคะพี่